สวัสดีค่ะ K-Life on Air กลับมาแล้วนะคะ แน่นอนว่าครั้งนี้เราก็ยังคงเจอกันบนรถเช่นเคยนะ หลังจากที่แขกได้ทำเพจทิ้งไว้นะคะ ก็ เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะได้แบบว่าเอาไว้เม้าท์มอยกันอะเนาะ แขกก็ได้รับคำถามมากมายนะจากเพื่อนๆนั่นแหละ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ ผู้ฝึกงานด้านเทคนิคนะคะ ที่เป็นอดีตนะเนาะ แล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนเป็น วีซ่าทักษะเฉพาะทางนะคะ รวมทั้งคนที่อยากจะเดินทางไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองเนาะ เราก็มีโอกาสได้แบบว่าเข้ามาเม้าท์มอยกัน ก่อนอื่นแขกขอบอกไว้เลยว่าแขกนั้นไม่ใช่บริษัทจัดหางานนะคะ <laughs> โอเค แต่เป็นผู้ที่อยากจะเม้าท์มอยแล้วก็ส่งต่อข้อมูลอะไรบางอย่าง เผื่อมันจะกลายเป็นประโยชน์ให้กับคนที่แบบสนใจจะไปทำงานด้านนี้ หรือว่าคนที่สนใจในการทำงานในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองเนาะ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาถึง สองแสนหนึ่งพัน คนเรียบร้อยแล้วนะคะ เวอร์เนาะ เออ สองร้อยหนึ่ง คนนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แบบเออหลงเข้ามาแล้วก็กดให้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆเนาะ แล้วก็ ครั้งนี้ก็แน่นอนว่าเราจะกลับมาเมาท์มอยกันต่อเรื่องของ วีซ่าทักษะเฉพาะทางนะคะอืม ตอนนี้นะคะก็แขกแนะนำดีกว่า ว่า ผู้ฝึกงานด้านเทคนิคนะคะ ที่กำลังทำงานอยู่ในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เนาะ แล้ว วีซ่าใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะครบกำหนดกลับแล้วแบบนี้นะคะ แต่ก็ยัง สนใจที่จะทำงานในประเทศญี่ปุ่นต่อแบบนี้นะคะ แต่ไม่อยากจะใช้วีซ่าผู้ฝึกงานด้านเทคนิคแล้ว หรือว่าอาจจะครบแบบโควต้าห้าปีแล้วแบบนี้นะคะ ก็คือแนะนำให้หางานไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับมาประเทศไทยของเราในตอนนี้นะคะ เพราะว่า คนที่ยังอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั้นเนี่ย หางานได้ง่ายกว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยแบบแขกนะคะถึงแม้ว่าแขกจะมีสัญญาแล้วก็ยังคงติดด้วยสถานการณ์โควิดก็เลยทำให้เดินทางยาก ดังนั้นเราที่มีโอกาสอยู่ที่นั่น แล้วก็ เขาเรียกอะไร สามารถดำเนินงานได้ง่ายกว่า ก็จัดการมันไปเลยนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย วีซ่าใกล้จะหมดแล้วประมาณนี้ คิดว่าก็คงจะไม่ทันแล้วนะคะสำหรับ วีซ่าตรงนี้นะ มันก็ยังมีแบบว่าวีซ่าที่จะมาทำให้เรา ต่อลมหายใจ <laughs> ในประเทศญี่ปุ่นอยู่ นั่นก็คือโทคุเท คัตสึโดะนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆลองไป search ดูกันว่ามันเป็น วีซ่าลักษณะแบบไหนนะคะ ก็แล้วแต่ว่า จะเป็น สี่ เดือน หก เดือน หรือว่า หนึ่ง ปีนั่นเอง แต่ว่าแขกได้ยินว่า base หลักๆ ก็จะอยู่ได้ประมาณ หก เดือน แล้วก็เป็น หก เดือนที่เราสามารถทำงานได้ด้วยนะ ก็คืออาทิตย์ละไม่เกิน ยี่สิบแปด ชั่วโมง อืม อันนั้นก็คือเป็น ช่วงระยะหางานของเราเพื่อประทังชีวิต เนาะในระหว่างที่กำลังหางานอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะเนาะอันนี้ก็เป็นอีกวีซ่าหนึ่งที่พิเศษขึ้นมาสำหรับคนที่เรียนจบอยู่ที่นู่นเนาะแต่ก็ยังไม่รู้จะตัดสินใจจะเดินไปเวไหนจะเลือกงานอะไรดีหรือว่าอยู่ในช่วงของการดำเนินการเรื่องเอกสารแต่ว่าวีซ่าใกล้จะหมดแล้วก็คือสามารถไปต่อด้วยวีซ่านี้ได้แต่สำหรับเพื่อนๆที่ตอนนี้ยังมีวีซ่าอยู่ก็เริ่มหางานได้เลยค่ะอืม อันนี้ก็ เหมือนกับที่แขกเคยพูดไว้เนาะ คลิปก่อนๆก่อนหน้านี้ ก็คือในสายงาน บริการ ในร้านอาหารนะนะ ตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในไทยเนี่ยก็ถือว่า ยากอยู่สำหรับการเดินทางเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นแต่สำหรับคนที่อยู่ในนั้นก็ยัง มีโอกาสนะคะเพราะว่าแขกก็ได้ส่อง ในหลายๆเพจเนาะที่แบบว่าหาคนเข้าไปทำงานในสายนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะถึงแม้ว่าสถานการณ์ของโควิดก็ไม่ได้เป็นใจสักเท่าไหร่เขาก็ยังเปิดรับกันอยู่รึมๆนะคะดังนั้น ก็ เราที่อยู่ที่นั่นและมีโอกาสแล้วก็จงเดินทางเข้าไป รับโอกาสนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราชอบนะก็ไม่ใช่แค่สาขานี้สาขาเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจที่จะทำงานต่อในสาขาอื่นๆแบบนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางเข้าไปสอบในประเทศญี่ปุ่นได้เลยนั่นก็คือสอบทักษะเฉพาะทางนะคะเพราะว่าในบ้านเรานั้นเนี่ยมันมีอยู่แค่สามสาขาเนาะมีบริบาลแล้วก็สายอาหารแล้วก็ เกษตรเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่า เรากลับมาที่บ้านเราแล้วบางทีถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปแบบในสายที่มันไม่ได้ตรงกับของเราเราอาจจะต้องได้บินกลับเข้าไปสอบในประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งนะคะซึ่งก็เป็นการเปลืองต้นทุนแล้วก็ เสียเวลาอะไรบางอย่างในชีวิตเราเข้าไปด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ มีโอกาสอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็หางานรองรับตัวเองไว้นะคะก่อนที่ <laughs> วีซ่าจะหมดนะคะก็จัดการมันไปเนาะพอเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ จัดการเรื่องวีซ่าหรือว่า งานที่ตัวเองจะทำต่อในอนาคตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ค่อยกลับมาเยี่ยมที่บ้านเราก็ได้เนาะเพื่อให้คนที่บ้านเรารู้สึกชื่นใจอ่ะเออเป็นหยุดยาวอะไรแบบนี้เราค่อยกลับเข้ามาเจอหน้าเขาก็ได้นะถ้าเกิดว่าการดำเนินตรงนั้นมันผ่านไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วเราก็สามารถมีอิสระได้มากขึ้นค่ะก็ไม่เหมือนกันกับผู้ฝึกงานด้านเทคนิคเนาะที่บางบริษัทอาจจะบังคับให้เรา ไม่สามารถกลับ ไป ในเขาเรียกอะไรประเทศของเราได้ในช่วงระยะเวลาของการฝึกงานแต่วีซ่าทักษะเฉพาะทางก็คือต่างออกไปค่ะค่อนข้างมีอิสระถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปรึกษากับบริษัทของเราแล้วว่าเราจะกลับในช่วงนั้นช่วงนี้ก็คือเออได้นะคะอืม ก็ไม่ได้ฟิกอะไรขนาดนั้นขอแจ้งข่าวสำหรับวีซ่าทักษะเฉพาะทางแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ส่งเข้ามาเม้าท์มอยกันในเพจ K-Life on Air ได้ค่ะแต่อาจจะตอบช้าหน่อยก็คือแขกจะตอบข้อความหลังจากที่แขกสอนเสร็จแล้วเท่านั้นนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ระหว่างที่เราเม้าท์มอยกันกาแฟมันก็คงจะละลายกันไปแล้วนะคะสักสิบเปอร์เซ็นต์นะคะขอระยะเวลาไปรับประทาน กาแฟสักครู่นะคะแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาแล้วค่ะแล้วเจอกันบ๊ายบาย